สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ยูซ่าวัทินวันนี้เราอยู่กันกับอยากเล่าสปอยหนังกับภาพยนตร์เรื่อง avalanche sharks ฉลามหิมะมาแล้วงับก็มาต่อกันนะครับกับสปอยหนังฉลามกับความวุ่นวายที่ผมเนี่ยอยากจะนำเสนอให้กับท่านผู้ฟังทุกๆคนเนี่ยได้สนุกสนานและเฮฮากันไปแต่ถ้าใครพร้อมที่จะฟังสปอยแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และหากว่าใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้วในวันนี้คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือเข้าไปที่ siamks.com คำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย เอาละและเรื่องราวของ avalanche sharks ฉลามหิมะมาแล้วงับนี่นะครับมันเริ่มขึ้นเมื่อในวันหนึ่งนะฮะที่กูต้องเริ่มงี้ทุกคลิปปะเนี่ย <laughs> ได้มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งได้นัดหมายกันเพื่อออกไปพักร้อนณที่หุบเขาเขตหนาวที่มีชื่อว่าหุบเขาแมมมอสโดยหวังว่าจะได้ใช้เวลาในช่วงนี้หมดไปกับความสุขในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหาสาวๆหรือหนุ่มๆมาคุยด้วยในยามค่ำคืนที่หนาวเหน็บโดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยว่าไม่กี่วันก่อนหน้านั้นได้มีนักสกี2คนได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาตินั่นก็คือพวกเขาถูกฉลามหิมะโผล่ออกมางาบนั่นเองฟังไม่ผิดหรอกครับฉลามหิมะซึ่งพวกมันเนี่ยได้โผล่ออกมาเนื่องจากได้มีชายคนหนึ่งได้ทำการละลายน้ำแข็งได้ใช้ระเบิดประทัดบึ้มไปที่หุบเขานั่นเองเลยทำให้เหล่าผีฉลามเกิดความไม่พอใจและต้องออกมาล่าคนซึ่งเหยื่อสุดซวยคราวนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นสองสาวที่พากันหนีมาเล่นสกีห่างไกลผู้คนแต่ในขณะนั้นก็ได้มีสายตาของตาลุงคนหนึ่งที่ได้แอบจับจ้องพวกเธออย่างหื่นกระหายแต่ก็ได้มีแสงอะไรบางอย่างวูบวาบและรวมกันกลับกลายเป็นครีบฉลามสีฟ้าและพุ่งตามเธอไปอย่างรวดเร็วซึ่งไอ้เจ้าตาลุงคนนี้นะครับก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็บอกกับหมาของเขาว่าเฮ้ยไอ้ปีศาจมันกลับมาอีกแล้วและในคืนแรกของวันพักร้อนของเหล่าวัยรุ่นเวสและแฟนสาวของเขาที่กำลังร้อนใจพอปาร์ตี้ล้อมกองไฟที่สนุกสนานเช่นนี้กลับไม่มีน้องชายที่ได้เดินทางมาก่อนหน้าเขาพวกเพื่อนๆเนี่ยต่างบอกกับเวสว่าน้องชายของนายเนี่ยอาจจะกำลังไปเที่ยวซุกสาวอยู่ที่ไหนสักที่วัยรุ่นน่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละเว้ยแต่ไม่ว่ายังไงเวสก็ยังคงเป็นห่วงน้องชายของเขาอยู่ดีถึงขนาดไปตามผู้ดูแลและขอให้เขาเนี่ยช่วยจัดทีมตามหาน้องให้หน่อยได้ไหมแต่ผู้ดูแลคนนี้ก็ปฏิเสธครับบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของเขาและตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วลองโทรไปแจ้งนายอำเภอดูซึ่งเมื่อเขาลองโทรหานายอำเภอดูเนี่ยเขาก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกันว่าตามกฎหมายแล้วถ้ามีคนหายไปถึง 24 ชั่วโมงแจ้งความไม่ได้หรอกนะน้องเวสเลยตัดสินใจที่จะออกตามหาน้องด้วยตัวเองในตอนเช้าแต่ในจังหวะเดียวกันนั้นก็ได้มีเจ้าตะลุงได้โผล่พรวดเข้ามากลางวงปาร์ตี้แล้วเริ่มพูดกับพวกวัยรุ่นว่าไอ้พวกแกนั่นต้องตายเว้ยปีศาจสกาคำไม่ปล่อยพวกแกแน่ ทำให้เดียวผู้ดูแลรีสอร์ทต้องเข้ามาห้ามเขาไว้ดัฟฟี่มึงนี่มันบ้าไปแล้วการพูดอย่างนี้จะทำให้วัยรุ่นกลัว นายกลับบ้านของนายไปเลยนะซึ่งไอ้ตาลุงเนี่ยที่เป็นชาวบ้านอยู่แถบนี้ก็ยอมทำตามไปโดยดีครับเขาได้มีวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งตามตาลุงไปแล้วก็ถามว่าลุงพูดเรื่องจริงป่ะ มีปีศาจจริงเหรอตาลุงก็ตอบว่าจริงฉันเนี่ยเห็นมันมากับตาก่อนที่ตัวของแกเนี่ยจะหายไปในความมืดไอ้เจ้าเด็กคนนี้ก็เป็นงงอยู่ชุดใหญ่ก่อนที่จะมีเสียงฟึบฟับฟึบฟับและแสงวิบวับวิบวับรวมตัวกันกลายเป็นครีบฉลามและพุ่งมางาบไอ้เด็กคนนี้จนหายไปทั้งตัวและเช้าวันใหม่ก็เริ่มขึ้นเวสก็เข้าไปคุยกับเดลผู้ดูแลอีกรอบและบอกว่าเนี่ยน้องผมยังไม่มาเลยเมื่อไหร่คุณจะจัดทีมตามหาเขาสักทีแต่เจ้าเดลที่ขี้เกียจทำหน้าที่ก็ตอบเหมือนเดิมครับบอกว่าเดี๋ยวมันก็มาเองแหละคุณนอนพักร้อนอยู่อย่ามายุ่งเจ้าเวสที่เริ่มโมโหเลือดร้อนเพราะเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเขาแล้วก็กูจะถลกหนังไข่มึงแล้วไปตากแห้งซะนี่ผู้ใหญ่เวสและเริ่มพาแฟนสาวออกตามหาน้องชายด้วยตัวเองส่วนไอ้หนุ่มเมื่อคืนที่ถูกไอ้หลามผีง่าไปเนี่ยก็ได้มีญาติของมันได้เข้ามาแจ้งความกับนายอำเภอญาติของฉันหายไปเมื่อคืนคุณช่วยตามหาเขาหน่อยได้ไหมซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ผู้ดูแลในหนังเรื่องเนี่ยมันขี้เกียจกันหรือเปล่าขนาดตัวของนายอำเภอก็ยังปฏิเสธที่จะตามหาคนหายครับเฮ้อแปลกดีว่ะจนเธอเนี่ยต้องไปบากหน้าไปขอร้องเรนดี้ให้ออกช่วยเหลือตามหาญาติของเธอซึ่งไอ้หมอนี่เนี่ยก็ยอมออกไปช่วยนะครับเพื่อหวังว่าถ้ามันสามารถซื้อใจเธอได้เธอจะยอมจุกกระดุยกับเขาด้วยและเมื่อทั้งสองคนออกตามหาญาติของเธอก็ไปเจอหมวกของเขาตกอยู่บนหิมะทำให้เธอเชื่อว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเขาแน่นอนต้องเอาเรื่องเนี้ยแจ้งนายอำเภอส่วนทางฝั่งของนายอำเภอเองก็กำลังวุ่นวายจัดการกับเรื่องของดัฟฟี่เพราะไอ้หมอนี่เนี่ยดันวิ่งพล่านไปทั่วและป่าวประกาศให้ทุกคนเนี่ยรีบกลับบ้านไปไม่งั้นจะเป็นอาหารของเจ้าสกาค่ำนะเดี๋ยวจะต้องจับเขามาส่งให้กับนายอำเภอและใส่กุญแจมือเข้าไว้ไอ้เจ้านายอำเภอเนี่ยก็พยายามสอบสวนเขาครับว่ามึงเป็นบ้าอะไรนี่อัดมากี่บ้องนะลุงแต่เจ้าคุณลุงก็พยายามบอกว่าเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแถมมันแดกหมาลากของผมไปหมดแล้วแต่อยู่ดีๆแฟนสาวของนายอำเภอที่มีชื่อว่าไดนาก็เดินเข้ามาทำให้ไอ้เจ้าตะลุงดัฟฟี่เนี่ยจำเธอได้แม่นเลยครับและบอกว่าถ้าไม่เชื่อเรื่องที่ฉันพูดก็ถามเธอดูไดนาเลยบอกกับแฟนของเธอว่าใช่แล้วตะลุงพูดเป็นเรื่องจริงมันมีฉลามปีศาจที่เป็นวิญญาณเนี่ยโผล่มาเล่นงานผู้คนเมื่อ30 ปีที่แล้วและบอกให้เขาเอาแฟ้มคดีที่เก็บอยู่ในตู้ออกมาตรวจดูสิก่อนที่นายอำเภอจะพบว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงและคนที่ถูกไอ้หลามสังหารตายเมื่อ30 ปีนั้นก็คือพ่อแม่ของเธอนั่นเองเจ้าดัฟฟี่จึงเสริมอีกว่าถ้าผมไปไม่ทันในวันนั้นเธอก็จะต้องตายตามพ่อแม่ของเธอไปด้วยไอ้เจ้านายอำเภอที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเนี่ยบอกว่าเออพอกันทีเดี๋ยวออกไปดูกับตาเลยดีกว่าตัดกลับมาทางสองนักท่องเที่ยวคู่รักที่พากันโดดเดี่ยวที่หวังจะมาเสียวกันในป่าอยู่ดีๆไอ้ฝ่ายหญิงก็งอนไอ้ฝ่ายชายขึ้นมาพอหาว่าไอ้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยทำเป็นแต่คิดเรื่องอย่างว่าเธอเนี่ยพาเข้ามาเพื่อถ่ายรูปลงสตอรี่ไว้ไม่ได้พามาทำเรื่องอย่างว่าแต่ยืนทะเลาะกันได้ไม่นานก็ได้มีไอ้หลามเนี่ยโผล่มาจากไหนไม่รู้นี่พุ่งเข้ามางับเธอจนตัวเหลือแค่ครึ่งเดียวไอ้แฟนหนุ่มพอเห็นอย่างนั้นก็เพ่นนี่ครับจะรออะไรก่อนจะไปปะกับเจ้าเวสและแฟนสาวไอ้หมอนี่ก็พยายามบอกเวสว่าฉลามหิมะฉลา มแต่เจ้าเวทที่กำลังโมโหว่าตามหาน้องไม่เจอเนี่ยเขาบอกว่าฉลามพ่อมึงดิที่ว่ายบนหิมะได้เดี๋ยวกูโบกแม่งเลยช่วงนี้กูยิ่งปรี๊ดอยู่ด้วยแต่สุดท้ายมันก็มีครีบฉลามโผล่มาจากหิมะจริงๆเว้ยเจ้าเวทและแฟนพยายามบอกให้ชายคนนั้นเนี่ยรีบวิ่งหนีไปกับเขาแต่ไอ้หมอนี่ก็ปฏิเสธไอ้เวทไปเลยบอกว่าการรับมือกับฉลามที่ดีคือการมอบความรักให้กับพวกมันโดยเฉพาะฉลามฟันผมรักคุณฉลามไอ้เจ้าเวทพอเห็นอย่างนั้นก็พาแฟนเนี่ยวิ่งหนีกันทันทีแต่ก็ต้องไปเจอกับนายอำเภอที่ออกมาตามหาไอ้หลามหิมะเหมือนกันไอ้เวทก็พยายามบอกนายอำเภอว่าฉลามฉลามหิมะฉลามแต่นายอำเภอก็ดันบอกว่าฉลามบ้านมึงดิว่ายบนหิมะเดี๋ยวกูโบกแม่งเลยช่วงนี้กูยิ่งปรี๊ดอยู่ด้วย แต่อยู่ดีๆก็มีฉลามหิมะโผล่ออกมาจริงๆเว้ยเจ้าเวทพอเห็นอย่างนั้นจึงโชว์ความปรี๊ดโดยการหยิบปืนของนายอำเภอออกมายิงไล่มันไปเลยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาตัวรอดและพากันกลับไปยังสำนักงานของนายอำเภอได้และเมื่อไปถึงนะครับก็ต้องโต๊ะกระจายเพราะนอกจากจะมีผู้มาร้องทุกข์มากมายแล้วท่านผู้ว่าเนี่ยก็ยังมาอยู่ที่นี่อีกด้วยโดยเจ้าเดลเนี่ยได้ไปฟ้องท่านผู้ว่าและยังรายงานว่านายอำเภอเนี่ยทำหน้าที่แบบขาดตกบกพร่องแต่นายอำเภอก็เถียงกลับมาพร้อมกับบอกท่านผู้ว่าว่ามันมีฉลามหิมะแบบว่ายมาในหิมะได้เลยอ่ะแต่ท่านผู้ว่าเนี่ยก็ดันสวนกลับมาว่าฉลามแปะมึงดิว่ายบนหิมะได้นี่กูโบกแม่งเลยยิ่งปรี๊ดเพราะแรงตกอยู่ด้วยนี่พร้อมกับมีคำสั่งให้ปลดประจำการนายอำเภอคนนี้ด้วยทันทีเพราะเนื่องจากที่เขาได้รายงานเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแถมยังได้แต่งตั้งเจ้าเดี่ยวให้มารับช่วงชั่วคราวเจ้านายอำเภอคนเก่าที่ทำอะไรไม่ได้จึงทำได้เพียงแค่นั่งเก็บตัวอยู่ภายในห้องส่วนเพื่อนของเจ้าเดี่ยวคนหนึ่งที่กำลังนั่งกระเช้าลอยฟ้าไปกับสาวคนหนึ่งเขาเนี่ยก็พยายามที่จะจีบเธอโดยการเล่าเรื่องเกี่ยวกับปีศาจสกาคัมที่ได้ปกครองหุบเขาณที่แห่งนี้อยู่โดยมันเริ่มจากชาวเผ่าพื้นเมืองที่ถูกพวกคนภายนอกเขามากดขี่ข่มเหงเพราะต้องการแร่ที่อยู่ในผืนดินของพวกเขาพวกชนเผ่าพื้นเมืองเลยต้องทำสงครามแต่สุดท้ายพวกเขาก็ตายกันหมดจนเกิดเป็นวิญญาณร้ายที่ออกมาในรูปของฉลามที่แหวกว่ายกลางหิมะพร้อมล่าทุกคนในพื้นที่ที่มารบกวนพวกเขาในทันทีแต่ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่ชอบเรื่องราวแบบนี้ครับเธอจึงสะบัดก้นให้ไอ้หมอนี่เนี่ยไปแดกแห้วซะพร้อมกับไปหาเรื่องที่เร้าใจกว่าทำโดยการท้าให้สองหนุ่มขับมอเตอร์ไซค์สกีแข่งกันถ้าใครชนะจะได้เธอไปจุกกระดุยด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเจ้าแรนดี้ที่พอได้ฟังข้อเสนอนั้นมีหรือที่ผู้ชายจะปฏิเสธได้ลงพวกเขาเนี่ยก็เลยแข่งกันครับและชัยชนะก็ดูเหมือนจะตกเป็นของเจ้าแรนดี้ไอ้หมอนี่ก็รีบมาเพื่อรับรางวัลของมันแต่ดูเหมือนว่ารางวัลนั้นจะไม่เป็นไปตามหวังเพราะไอ้หลามเนี่ยก็ได้โผล่มาและงับเอาสาวสุดสวยไปในทันทีก่อนที่เหยื่อรายถัดไปจะเป็นตัวเขานั่นเองส่วนเจ้าเวทนั้นก็ได้มาตามเพื่อนสาวให้กลับเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะได้หนีจากการถูกฆ่าของไอ้หลามแต่พวกสาวๆคนอื่นๆที่ดันแช่น้ำร้อนอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อและเริ่มมีแสงประหลาดวิบวับวิบวับโผล่มาประกอบร่างกันกลายเป็นไอ้หลามพุ่งเข้ามางับพวกเธอจนกระทั่งไม่มีใครเหลือรอดในอ่างส่วนเพื่อนผู้ชายของเจ้าเวทอีกคนหนึ่งที่จีบฝรั่งไม่ติดก็มาจีบเจแปนก็ได้วะคิโมจี้ดีแต่คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเธอก็พูดภาษาฝรั่งไม่ได้ I don't talk English ก่อนที่มันจะกินแห้วไปอีกรอบและแยกย้ายกับเธอต่างคนต่างไปเล่นสกีของตัวเองก่อนที่หมอนี่เนี่ยจะพุ่งสกีไปอย่างรวดเร็วสวนทางกับเจ้าเดลที่กำลังจีบสาวอยู่เช่นกันโดยเจ้าเดลได้เข้ามาทำหน้าที่แทนนายอำเภอคนเก่าที่ถูกกักไว้นั่นเองพร้อมกับบอกให้คนที่เล่นสกีเนี่ยมึงช่วยช้าๆหน่อยเดี๋ยวก็หัวทิ่มตายหรอกแต่ยังไม่ทันที่มันจะได้หัวทิ่มนะครับก็มีไอ้หลามหิมะโผล่มางาบเข้าไปซึ่งหน้าไอ้เดลที่เห็นเหตุการณ์นั้นกับตาก็เลยเชื่อแล้วว่าโอ้มีไอ้หลามหิมะจริงด้วยและสุดท้ายก็เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูเขาตูมเสียงระเบิดของหิมะถล่มดังลั่นไปทั่วและเริ่มพุ่งลงมาทับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดให้อยู่ภายใต้กองหิมะนั้นซึ่งนั่นก็รวมถึงกลุ่มของเจ้าเวสและพวกในอำเภอที่กำลังพยายามช่วยเหลือเพื่อนของเขาที่ติดอยู่บนหิมะและไอ้หลามเนี่ยกำลังพุ่งมาเพื่องาบเธอแต่สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รอดส่วนนายอำเภอก็พยายามปกป้องเจ้าเวสและผลักเขาให้รีบเข้าไปแอบข้างในอาคารที่จมอยู่ในหิมะพร้อมกับจกปืนไปยิงไปที่ตัวของไอ้หลามพวกนั้นแต่ว่ากระสุนปืนเนี่ยก็ทำอะไรมันไม่ได้ครับไอ้หลามตัวหนึ่งก็พุ่งมางาบนายอำเภอตายในทันทีประกอบกับเวลาเดียวกันนั้นไอ้เจ้าเดียวที่เพิ่งมาถึงก็ควักปืนลูกซองออกมาต่อสู้กับพวกฉลามแล้วบอกว่าไอ้หลามเวนมึงกินกูนี่ซึ่งพวกไอ้หลามเองก็จัดให้และได้กระโดดเข้ามางาบเขาพร้อมกับปล่อยเขาทิ้งไว้ให้เลือดออกเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้พวกที่อยู่ในอาคารออกมาช่วยเหลือเจ้าเดลไอ้เจ้าเวสและคนอื่นๆที่อยู่ข้างในอาคารเนี่ยก็อยากจะไปช่วยไอ้เดลอยู่เหมือนกันแต่ว่าเมียของนายอำเภอที่เสียใจอยู่เขาพูดออกมาว่าปืนน่ะทำอะไรมันไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นกับฉันเมื่อ30 ปีที่แล้วไอ้เจ้าเดลก็เลยถามว่าแล้วเมื่อก่อนอ่ะคุณไปทำอีท่าอะไรถึงไล่มันไปได้เธอก็เลยบอกว่าพวกเธอได้จ้างหมอผีมาละอปฏิเทเทนาไล่พวกมันแต่ไอ้เวสเนี่ยก็บอกว่านี่มันยุค Facebook อินสตาแกรมแล้วไอ้เรื่องแบบนี้ไร้สาระชัดๆเลยหยิบเชือกเลยพุ่งเข้าไปหาเจ้าเดลเพื่อมัดเขาและลากเขาเข้ามาในอาคารแต่ในตอนนั้นนะครับไอ้เจ้าตาลุงเดฟฟี่ที่มีความแค้นกับพวกไอ้หลามที่ดันไปงับหมาลากเลือดของเขาจนตายกันทั้งฝูงก็โผล่เข้ามาแล้วใช้ปืนลูกซองยิงพวกมันเป็นว่าเล่นพวกมึงฆ่าหมากูพวกมึงไม่ตายดีกูคือจอห์นวิก2จนสุดท้ายเขาก็ถูกไอ้หลามงาบไปครึ่งตัวเลยหันไปบอกเจ้าเวสที่กำลังช่วยเหลือเจ้าเดลอยู่ยิงเอาปืนมันยิงมันไอ้เจ้าเวสเห็นอย่างนั้นก็โชว์ความปรี๊ดโดยการควักลูกซองมาแล้วยิงตูมเอ้าแม่นจัดไปยิงจนหัวของลุงเนี่ยจนหลุดเลยทีเดียวพี่แกเลยแก้เขินเลยหันมาควักปืนยิงไอ้หลามแทนแต่ก็นั่นแหละครับปืนเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้เจ้าเวสก็ต้องหนีกลับไปที่ใต้อาคารเหมือนเดิมซึ่งไอ้พวกฝูงไอ้หลามก็ไม่มีทางยอมก็พยายามที่จะชนอาคารนั้นให้ถล่มมาทับพวกเขาเวสเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็บอกให้พวกสาวๆเนี่ยรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะจนเมื่อพวกเธอทั้งหมดหนีขึ้นไปบนหิมะได้เขาก็ถูกไอ้หลามตัวหนึ่งชนแหกเข้ามาจนพังไปหมดครับแต่ว่าไอ้เวสพระเอกของเรามันก็ยังไม่ตายเว้ยมันก็โผล่ออกมาแล้วบอกกับพวกสาวว่าไอ้ ไอ้หลามกัดผมอยู่ดีๆก็หายไปเฉยเลยซึ่งที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็คือฝีมือของสาวญี่ปุ่นคิโมจิที่เธอเล่นสกีอยู่ดีๆก็เผอิญไปเจอเสาโทเทมและด้วยความเป็นคนที่จิตใจดีคิคุอาโนเนะเธอก็พยายามที่จับพวกมันตั้งให้สมบูรณ์แบบเหมือนที่มันเคยเป็นซึ่งไอ้หลามตัวที่สองที่กำลังไล่ล่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยหลังจากที่มันกินเธอได้มันก็หายไปซะดื้อๆทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ที่นั่นก็ต่างพากันงงแดกพร้อมกับอาศัยจังหวะที่ไอ้หลามที่กำลังหายไปนั้นวิ่งหนีเอาตัวรอดนั่นรวมถึงเจ้าเวสด้วยแต่ไอ้เจ้าเดลก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยอย่าทิ้งกูนอนบาดเจ็บเคสขัดยอกอยู่นี้แต่ก็มีวิญญาณไอ้หลามตัวหนึ่งพุ่งกระชากตัวเขาไปชนเข้ากับรถกระบะคันหนึ่งก่อนจะเริ่มหายไปแบบฉับพลันอีกตัวจากฝีมือการตั้งเสาของสาวญี่ปุ่นไอ้เดลพอเห็นอย่างนั้นก็บอกให้ไอ้เวสรีบพาสาวๆไปที่ปลอดภัยซะแล้วค่อยกลับมาช่วยเหลือเขาและเริ่มที่จะมีครีบไอ้หลามโผล่มารวมร่างกันและไล่ล่าสองสาวนั้นทันทีไอ้เวสพอเห็นอย่างนั้นก็พยายามวิ่งไล่ตามพวกเธอเพื่อไปช่วยเหลือแต่ครีบไอ้หลามนั้นก็หายแวบไปอีกรอบเลยทำให้ทั้งสามคนนั้นรอดคมเขี้ยวมันไปอย่างหวุดหวิดผิดกับเจ้าเดลที่อยู่ดีๆก็มีฉลามผีพุ่งเข้ามางับไปที่ตัวของเขาก่อนจะหายวับไปซึ่งมันก็เป็นเสาสุดท้ายที่ทางสาวญี่ปุ่นนั้นได้ตั้งจนเสร็จและเมื่อมองดูแล้วไม่มีเสาไหนพลาดเธอก็ออกไปเล่นสกีโดยไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเธอได้ช่วยเหลือผู้คนเอาไว้และเรื่องราวของฉลามหิมะก็จบไปเพียงเท่านี้แบบงงๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเกรดบีเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมั่วๆไปสักหน่อยเหมือนผู้กำกับเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะเล่าอะไรวนไปวกมาและดันไปให้ความสำคัญกับตัวละครที่แทบจะไม่มีบทบาทจนผมเนี่ยจับต้นชนปลายแทบจะไม่ถูกเลยทีเดียวแต่สุดท้ายเนี่ยเขาพยายามที่จะสปอยและพากย์กันจบจนได้โอ้โหตบมือให้ตัวเองเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจ้า